วัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี นะครับ พบกับท่านผู้ชมอีกแล้ว เดินทางมาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับอำเภอพรานกระต่ายนะครับ ข้างหลังผมนี่แปลงมันสำปะหลังนะครับ ไม่ใช่เพิ่งเริ่มใช้นะฮะ ใช้มาสี่ปีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาฟังจากปากผู้ใช้จริงนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับ
ครับผมพิเชษนะครับ ชาวบ้านเออบางมะค่านะครับอำเภอพังกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับ
วันนี้ที่ผมเดินทางมาเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เดือนตุลานะครับ เดือนกันยาที่ผ่านมา พายุเข้าประเทศไทยหลายลูกมาก แล้วเจอปัญหาหลายพื้นที่เจอน้ำท่วม ที่นี่เจอไหมครับ
เจอน้ำท่วมครับน้ำมันเซ็นทีนี้ต้องรีบขุดหนีน้ำ
อืม
ถ้าไม่ขุดก็เสียหมดครับ
ก็คือแปลงนั้นเราก็ฉีด โฟร์ทรี อยู่ปกติ
ฉีดปกติแปลงนั้นฉีดได้สี่คนครับที่แปลงที่ขุด
ฉีดได้สี่ครั้ง
ครับผมผมฉีดผมใช้ตั้งแต่แช่ท่อนเลยตัดท่อนก็แช่ท่อนห้านาทียกกระสอบออก
อ่า
แล้วก็บงไว้บงต้นผ้าห่มคลุมนะสามวันแล้วก็ไปเสียบ พอได้สักสิบสิบห้าวันก็ทีนี้ก็ฉีด
เริ่มฉีด
ฉีดแต่งใบ
เดี๋ยวครับ ตอนที่แช่ท่อนเนี่ย แล้วผมไปสามวันเนี่ย สิ่งที่สังเกตที่ท่อนพันเนี่ย มันมี
ตาเปิดเลยครับตาเปิดเขียวเห็นเลย ผมพอได้สิบห้าวันแรกก็ฉีดหนึ่งครั้ง
อืม
พอได้ หนึ่งเดือนเต็มก็อีกหนึ่งครั้ง
อีกหนึ่งครั้ง
ครับพอได้สี่สิบห้าวันก็อีกหนึ่งครั้ง
อ่า ทุกสิบห้าวัน ครั้งที่สามแล้ว
ครับ แล้วก็พอนี้ได้อีกพอจบอีกสิบห้าวันก็อีกครั้งหนึ่ง
อ่า ครบสองเดือน
ครับพอเราทีนี้เห็นต้นสวยละตั้งต้นดีค้วยรากดกดีละพอหยุดเลยครับ
อ่า โอ้หยุดเลยนะครับก็คือสวยแล้วฉันพอแค่นี้
หยุดเลย พอพอใจแล้วครับ
ที่เราทราบข่าวคือของแปลงของคุณเชษเนี่ยน้ำท่วม
น้ำท่วมครับ
ขุดขุดดำน้ำขุดกันใช่ไหมฮะ
ครับสูบแบบมันจะขุดเปียกทึมๆทึกก็ไม่ได้ก็ต้องคล้ายๆว่าเอาน้ำขึ้นมาช่วยหน่อยนึงแล้วก็ดึง
อ่า อ่าให้มันขุดง่ายนิดนึงอ่าไม่งั้นเดี๋ยวเสียหาย
ครับ แล้วเสียหายหมด
พื้นที่เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งไร่สองงาน
หนึ่งไร่สองงานคือไร่ครึ่ง
ครับไร่สองงาน
นะครับหกร้อยตารางวา
ครับ
ไร่สองงานได้กี่ตันครับ
สิบหกตันครับ
ค่าแป้งเป็นยังไงครับ
ค่าแป้งที่ไปวัดก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับ
ก็ยังถือว่าโอเคนะ
พอได้โอเคครับถ้าเกิดว่าตามตลาดก็มาตรฐานเลย
อ่าอายุมันเท่าไหร่ตอนที่ขุดหนีน้ำ
มาตรฐาน แปดเดือน
สิบหกตัน
ครับ
ไร่ครึ่งได้สิบหกตันครับพี่น้องครับนี่ถ้าสามไร่เนี่ยซัดไปสามสิบสองตันเลยนะ
ครับ
แค่แปดเดือนนะครับยังขุดแล้วได้ผลผลิตขนาดนี้แล้วถ้าเกิดมีการฉีดแล้วไปขุดตอนอายุครบขวบ
ครับ
ได้เพิ่มอีกแน่นอน
แน่นอนครับ
ค่าเฉลี่ยไร่หนึ่งประมาณสิบกว่าตัน
สิบเอ็ดตัน
สิบเอ็ดตันกว่า
ครับผมสิบเอ็ดตันก็
อันนั้นพันอะไรฮะ
อันนั้นแปดเก้าครับ
พันแปดเก้าฉีดไปแค่สี่ครั้งเองนะครับท่านผู้ชมให้ปุ๋ยให้ยาอะไรไหมฮะ
ครับ ก็ฉีดแต่โฟทีครับนั้นแปลงแปลงนั้นเคมีก็ไม่ได้ใช้
เคมีก็ไม่ได้ใช้
สาร ครับสารเคมีไม่ได้ติดไม่ได้ถูก
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นเหมือนเดิม สูตรเดิมเลย
อินทรีย์รองพื้นไร่ละครึ่งกระสอบปกติครับ
เหมือนเดิม ผลจากผู้ใช้จริงนะครับ ไม่ใช่เพิ่งใช้ปี สอง ปีนะครับ แต่ใช้มาตลอด สี่ปี
ครับ
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าเราใช้ โฟร์ทรี แล้วเนี่ยประทับใจอย่างไรบ้างครับ
ผมก็ทีแรกก็ว่าแพงแต่ถ้าไปถ้ามาใช้แล้วมันไม่แพงที่คิดครับหกร้อยสามไร่เนี่ยใช้ไปเถอะครับฉีดจนว่าลืมว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ใช้จนลืมนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่
ครับ
เกษตรกรทุกท่านนะครับ ต้องใช้ โฟร์ทรี แล้วครับชั่วโมงนี้ เพราะสามารถช่วยทุกท่านให้ลดต้นทุนการผลิตนะฮะค่าปุ๋ยค่ายาแล้วก็ทำให้ผลผลิตเพิ่มได้จริง
ครับ ครับ เพิ่มครับแล้วก็ปลอดภัยต่อตัวเราด้วย
ปลอดภัยต่อตัวเราด้วยนะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ต้องขอบคุณนะครับคุณพิเชษฐ์มากนะครับ
ครับครับ
ที่อนุญาตให้เรามาสัมภาษณ์นะครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ